สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming คุณรู้หรือไม่ตัวละครแสงมืดทำไมถึงจำเป็นต้องมีและถ้าไม่มีจะเล่นได้ไหมแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1 ล้าน sub ด้วยนะจ้า เติมเกมที่ไหนดี โอ้เจอแล้ว 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูกมีเกมให้เลือกมากมายพร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษมีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% แพ็กวันพันแมนถูกที่สุดในประเทศไทยเติมง่ายใช้แค่ UID อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม 24 Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้เราก็อยู่ช่อง แคเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม LINE IDLE RANGERS นะครับจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับความสำคัญของตัวละครแสงมืดหรือว่ามืดแสงนะครับทำไมถึงจำเป็นต้องมีนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยจะไม่ค่อยแบบว่าเชียร์ให้เอาแสงมืดเท่าไหร่นะแต่พอผมมาเจอกับตัวแล้วเนี่ยคือผมรู้เลยว่าตัวละครแสงมืดเนี่ยสำคัญนะครับก่อนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 60,000 ก็จะ1ล้านนะครับแล้วก็ช่องเราเมื่อสมาชิกเพียง20 บาท35 บาท 50 บาทเพื่อใครก็ภาคคอนเทนต์ฟรีไฟระบอกว่าฮันแม่และเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์ได้เท่ใช้ด้วยครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมารู้กันก่อนเนี่ยว่าตัวละครแสงมืดหรือว่ามืดแสงเนี่ยในเกมเนี่ยตอนเนี้ยมีอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยที่มาไม่ทัน collabo เจ้าสาวผมเป็นแฝด5เนี่ยก็จะมีแค่2ตัวนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยตัวละครธาตุมืดเนี่ยเขามาเปิดให้สุ่มอยู่นะเผื่อใครที่ไม่มีนะอ่ะ ก็จะมีนี่ครับโคนี่ผู้พิพากษาจันทรานะที่เป็นธาตุมืดเนี่ยตัวแรกของเกมเลยนะแล้วก็ตัวธาตุแสงตัวแรกเนี่ยจะเป็นบาวนะครับบาวอัศวินสุริยะอันนี้คือตัวละครมืดแสงตัวแรกของเกมนะครับแต่พอมี collabo เข้ามาเนี่ยเขาก็จะเพิ่มนะครับตัวละครธาตุแสงเข้ามาใหม่นะคืออิจิกะนะครับตัวนี้ก็ดีนะอันนี้คือแบบว่าเป็นธาตุแสงที่มี stun ด้วยนะครับนี่คือธาตุแสงตัวที่2ของเกมนะแล้วก็ธาตุมืดตัวที่2ของเกมเนี่ยจะเป็นตัวละคร collabo นะครับอย่างนิโนะนะครับเท่ากับว่าตอนนี้มีแสง2ตัวนะครับแล้วก็มืดอีก2ตัวนะครับสำหรับ LINE IDLE RANGERS นะครับแล้วก็ตอนนี้ใครที่ไม่มีมืดแสงหรือแสงมืดเนี่ยสามารถมาเปิดตัวละครธาตุมืดได้นะครับอย่างโคนี่ผู้พิพากษาจันทรานะอันนี้ก็เป็นธาตุมืดตัวหนึ่งที่เก่งเหมือนกันนะครับส่วนนะครับความจำเป็นแล้วก็ความสำคัญของแสงมืดนะครับ สิ่งที่เห็นหลักๆในตอนนี้นะก็คือ
การนะครับการตี challenge นะครับเพราะว่ามันจะมีบอสเนี่ยที่เป็นบอสแสงนะครับบอสมืดมานะเราก็ต้องเอาตัวละครที่ชนะทางนะครับอย่างธาตุมืดธาตุแสงเนี่ยมาทำการตีบอสนะเพื่อที่จะให้อันดับของเราเนี่ยขึ้นสูงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานั่นเองนะครับแล้วก็2นะครับสิ่งที่เจอบ่อยๆเลยก็คือ arena ครับ arena เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่มีตัวละครธาตุมืดธาตุแสงเนี่ยเราก็จะสู้ยากนะครับเพราะว่าเราไม่มีตัวไปทำให้เขาเนี่ยแพ้ทางนะถ้าใครแบบว่าปั้นแสงมืดมาสุดๆเนี่ยตัวละครธาตุปกติอย่างไม้อย่างน้ำอย่างไฟเนี่ยเล่นยากนะบอกตรงเล่นยากนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะที่เจอบ่อยๆก็จะเป็นนี่เลยนี่ครับก็คือ arena นะแบบ6ต่อ6นะอันนี้ก็เล่นยากนะถ้าสมมุติว่าไม่มีแสงมืดนะอ่ะนี่คือหลักๆ3อย่างนะหลักๆ3อย่างนะครับอย่างที่1ก็คือตีบอสนะครับ2นะครับ arena แล้วก็3นะครับ arena แบบ6ต่อ6นั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมเจอกับตัวเลยนะครับคือ ตั้งแต่ด่านที่1เนี่ยมาจนถึงด่านประมาณ 3,300 เนี่ย1ถึง 3,300 เนี่ยบอสเนี่ยจะเป็นธาตุไม้นะครับธาตุไฟ จะเป็นธาตุน้ำนะครับแต่พอด่าน 3,300 ขึ้นมาเนี่ยบอสเนี่ยใช้คำว่าบอสเนี่ยด่าน 3,300 ขึ้นมาเนี่ยใช้คำว่าบอสเนี่ยบอสเนี่ยคือ ธาตุแสงล้วนๆไม่ได้โม้ดูดิเห็นนะเนี่ยธาตุแสงล้วนธาตุแสงลืมเลยนะคือเนี่ยผมถึงเข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้องมีตัวละครธาตุมืดทำไมถึงต้องมีตัวละครธาตุแสงนะครับดูดิ ตั้งแต่ด่าน 3,300 นะย้ำนะครับ 3,300 นะครับลากยาวมาเลยนะเนี่ย <laughs> ยัน 3,324 ก็ยังเป็นธาตุแสงนะครับแล้วก็ผมคิดว่า ถ้าหลังจาก ผมไม่มั่นใจนะอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะว่า 3,300 ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยไปจนถึง 3,400 เนี่ยบอสเนี่ยยังจะเป็นธาตุแสงทั้งหมดหรือเปล่านะครับหรือว่า 3,400 อาจจะเปลี่ยนเป็นธาตุมืดแล้วเราก็ต้องหาธาตุแสงมาทำการตบบอสเองนะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะแต่ที่ผมเจอตอนนี้คือตั้งแต่ 3,300 มาเนี่ยบอสเป็นธาตุแสงล้วนๆเลยครับแล้วตัวละครของผมเนี่ยไม่มีแสงมืดที่ปั้นสุดในทีมสักตัวนะทำให้ผมเนี่ย damage ไม่ค่อยจะพอนะเดี๋ยวผมลอง test กับบอสด่าน 3,315 ให้ดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะถ้าผมไม่มีแสงมืดแล้วไปตบกับบอสธาตุแสงเนี่ยอ่ะดู แต่ข้อดีของผมคืออะไรรู้ป่ะคือผมยังมีเลต้าที่ควบคุมลูกน้องฝั่งมันเนี่ยมาตบบอส ผมอะที่โชคดีตรงเนี้ยคือผมยังมีเลต้าที่คอยเอาลูกน้องมาตบบอสเห็นปะ เนี่ยเลยตัวละครผมก็ค่อยๆทยอยตายไปเรื่อยๆนะแต่ว่ามันก็ยังไหวอยู่นะบางทีมันก็ฟุกไงฟุกแบบควบคุมลูกน้องแล้วก็ลูกน้องก็ตะปบหรือว่าบางทีควบคุมลูกน้องเสร็จลูกแล้วก็บอสเนี่ยมันจะหันหลังไปตีลูกน้องพอดีเว้ยทำให้ผมเนี่ยยังไหวอยู่นะแต่ถ้าสมมุติว่ามันแบบว่าควบคุมลูกน้องตัวหน้าเนี่ย <laughs> แล้วลูกน้องตัวหน้าหันไปตบเนี่ยแล้วบอสมันหันมาตบเราเนี่ยคืออันนี้ก็แย่เหมือนกันนะอันนี้ผมก็ภาวนาให้ฟุกนะครับกว่าที่จะมาด่าน 3,000 กว่าได้นะ <laughs> ผมก็ต้องมีช็อตที่แบบว่าทำให้เราเนี่ยฟุกบ้างนะครับบางทีเราก็แพ้ยับแบบว่า damage ไม่พอตายหมดทีมก็มีนะครับหรือว่าบางทีแบบว่าตัวละครเหลือแค่2ตัวแล้วก็ damage ไม่พอปิดบอสไม่ลงนะก็ต้องมาตีใหม่นะครับซึ่ง ถ้าเราจะเอาชัวร์ๆแบบชนะเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวละครธาตุมืดนะครับตั้งแต่ด่าน 3,300 ผมคิดว่าอาจจะไปถึง 3,400 ก็มีความเป็นไปได้นะเพราะว่า ธาตุมืดธาตุแสงเนี่ยมันเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็การที่จะใส่ธาตุบอสมาใหม่เนี่ยก็จะเป็นการอัปเดตครั้งที่แล้วนี่แหละที่ใส่บอสแสงมืดเข้ามานะครับดูดิอ่ะเนี่ยเดี๋ยวไปดูตัวนี้ก็ได้ไอตัวนี้โหดไอตัวนี้บอสเห็นปะเนี่ยคือข้อดีของผมเนี่ยคือมีเลต้าที่คอยควบคุมลูกน้องนะทำให้บอสเนี่ยมันหันหลังไปตีลูกน้องเว้ยจังหวะที่บอสมันหันหลังเนี่ยมันไม่ตีผมไงผมว่าตีเข้าหลังมันได้ไงผมก็เลยไม่โดน damage นะตัวละครผมก็เลยยื้อไหว เลยยื้อไหวนะครับแล้วลองคิดดูดิถ้าสมมุติว่าผมไม่มีเลต้าเนี่ยที่ทำให้บอสหันหลังได้น่ะผมก็โดน damage ไงแล้วผมก็มองเท่งไงเนี่ยคือข้อดีของผมนะผมยังโชคดีตรงที่ผมเนี่ยมีเลต้าคอยช่วยนะส่วนใครเนี่ยที่อยากได้นะตัวละครธาตุมืดแสงนะตอนเนี้ยธาตุมืดเขากลับมาอยู่ครับเพราะว่า บอสหลังๆเนี่ยคือธาตุแสงจ๋าๆเลยธาตุแสงจ๋าๆธาตุแสงล้วนๆเลยดังนั้นแล้วใครเนี่ยที่มีเพชรนะครับอย่าลืมมาเปิดแนวโคนี่ผู้พิพากษาอันนี้คือดีนะ โคนี่ผู้พิพากษาจันทราเป็นตัวธาตุมืดที่มี damage นะครับดีเลยล่ะเดี๋ยวมาดู skill ก่อนที่ ทุกคนจะไปส่งดาวผมโม้ดู skill ก่อนนะอ่ะ จะสร้างความเสียหาย 200% นะครับกับศัตรูด้านหน้าแล้วก็มีโอกาส 50% นะครับที่จะใบ้ศัตรูนะคือธาตุแสงเนี่ยบอสมันมี skill เว้ยแล้วธาตุแสงอย่างแล้วธาตุมืดเนี่ยของโคนี่เนี่ยคือมันใบ้แหละมันใบ้ลูกน้องแล้วก็ใบ้บอสได้นะครับแล้วก็นี่ก็สร้างมันจะมีแบบว่าเห็นไหมเนี่ยสร้างความเสียหายถึง2 skill นะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับในส่วนของธาตุมืดนะครับแล้วก็ ทุกครั้งเนี่ยที่เราโจมตีแล้วก็ติดสถานะตาประทับเนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็เด้งเลือดด้วยนะครับสำหรับโคนี่ธาตุมืดนะอันนี้คือดีนะมี damage 2 skill นะครับแล้วก็ใบ้ศัตรูได้ด้วยนะอ่ะ ปึ๊บโอเคใครที่อยากได้นะอย่าลืมมาเปิดนะเพราะว่าตอนเนี้ยเขาก็เพิ่งกลับมาอยู่นะ แล้วก็ผมก็ค้างนะแล้วก็มาด่าน 3,318 ได้นะเนี่ยคือผมถึงบอกเลยคือเมื่อก่อนอ่ะผมไม่ค่อยแบบว่าอินกับแสงมืดสักเท่าไหร่นะเพราะมันเพิ่งมาไง แล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตแต่ผมคิดว่าในอนาคตอาจจะมีมืดแสงตัวใหม่ๆเข้ามานะแต่ว่า ไม่รู้เป็นตัวอะไรและความสามารถเป็นแบบไหนนะแต่ตอนนี้แสงมืดทั้งหมดในเกมเนี่ยมีแสง2ตัวแล้วก็มืด2ตัวนะใครที่ไม่มีก็ควรเปิดหาไว้นะครับอย่างที่ผมเจอเลยก็คือบอสเนี่ยถ้าแสงจะจ๋าเลยเห็นปะแล้วก็บาง map เนี่ยมันจะมี skill เว้ยเนี่ยเห็นปะลดความเสียหายจากไฟและพิษด้วยนะ <laughs> คือ ไอ้ธาตุไฟธาตุพิษของเราเนี่ยเริ่มจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับคือคุณต้องเอาแสงมืดมาตบมันเท่านั้นนะเพราะว่ามันมี skill นั่นเองนะผมก็ได้ทำการนะสรุปทุกอย่างให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1 ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม